ครับจะมาลองยันม่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส สาม ที เอ็น แปดสี่ เทอร์โบ อ่า ตัวนี้ สามสิบห้า แรงครับผม สภาพเดิมๆนางฟ้านะครับ เครื่องเราเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดมาจากญี่ปุ่น อ่า เทอร์โบแน่นๆนะครับ อ่า ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเราลองเครื่องก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัว ปรับน้ำแน่นๆนะครับ อ่า น้ำมันรุ่นนี้น้ำมันอยู่บนก็เด้งได้ปกติแล้วนะครับ รุ่นนี้ไม่ไม่ยุ่งยาก โอเค ให้ฟังเสียงเลย โอ้ เป็นไงนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำมันตรงนี้ น้ำมันขึ้นก่อน โอเค น้ำมันขึ้นเลี้ยงไว แล้ว อ่า นี่ท่อระบาย ลมดันยังไม่มีเลย โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้โห เสียงนี่หวานเลยจ้า ไม่มีลมดันไม่หายหรอกรุ่นนี้สภาพแบบนี้ไปโอ้สุดยอด เช็คเอานาให้หน่อยเป็นยังไงเนี่ยธรรมนาสุดยอดเหมือนกันนี่โอเคดูแรงอัดแรงเวียงครับไป